สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะ จากช่อง Mama Bear Studio ช่องหนังสำหรับคนรักหนังคลิปนี้นะคะพี่ออมจะมาพูดถึง 2 หัวข้อ ก็คือหลายคนพี่ออมมักจะได้message มาเรื่อยๆ พี่ออมดู ดิสนีย์พลัส ได้ยังไงนะคะพี่ออมก็จะมาบอกว่าสำหรับตัวพี่ออมแล้วพี่ออมดู ดิสนีย์พลัส ยังไง แล้วก็จะมาพูดถึงรีวิวเบื้องต้นของ วานด้าวิชั่น ด้วยนะคะ ดิสนีย์พลัส นะคะ พี่ออมมีญาติอยู่อเมริกา พี่ออมก็เลยบอกเขาไปโน้มน้าวให้เขาสมัคร ดิสนีย์พลัส เขาก็เลยสมัครมาแล้วก็เอาให้เขามาให้พี่ออมนะคะ เพื่อที่พี่ออมจะได้ดูแต่ว่าปกติเนี่ยพี่ออมดูไม่ได้ไง เพราะว่า IP address ของเราเนี่ยยังอยู่ที่ประเทศไทยใช่ไหมล่ะ เราก็เลยต้องเปลี่ยนนะคะ ต้องบอกไว้ก่อน VPN มันมีฟรีนะ ถ้าใครใช้เบราว์เซอร์ของ Opera มันก็จะมี extension ให้ฟรีนะคะ ของ Chrome เองจริงๆก็มี extension ให้ฟรีเหมือนกัน แต่ว่าพี่ออมกังวลว่าบางทีเนี่ยของฟรีมันช้า มันกระตุก แล้วเวลาถ้าเราดูหนังหรือดูซีรีส์แล้วมันกระตุกเนี่ย มันจะเสียอารมณ์นะคะ พี่ออมก็เลยยอมจ่ายตังค์นะ ทีนี้คนบอกโหยไม่อยากจะมุดแต่ไม่มี account คือยุ่งยากมาก มันก็ยุ่งยากจริงๆแหละ พี่ออมว่าถ้าเราอยากจะรอก็รอได้นะ คือดิสนีย์แอปของดิสนีย์เองเนี่ยมันก็มีหลุดมาเหมือนกันว่า ราคาจะประมาณน้งประมาณนี้นะคะ เรารอเอาก็ได้ของสิงคโปร์เนี่ยเขาจะเปิดในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เราก็รอจ่ายของบ้านเราง่ายๆ อย่างนั้นก็ได้นะคะ แต่คือพี่ออมรอไม่ได้ไง พี่ออมอยากจะดูวานด้าวิชั่นนะคะ สอบถามทางบ้านถึงราคากันดีกว่านะ ที่leak leak หลุดหลุดออกมานะคะ จากดิสนีย์แต่อันนี้ดิสนีย์เขาก็ลบออกไปแล้วนะ ราคาเดือนละ 219 บาท คิดว่า ราคาเป็นยังไงบ้าง โอเคไหมนะคะ เพราะจริงๆ HBO Go มันก็เท่าไหร่เองอะถูกกว่าก็100กว่าบาทนะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ คุณลิปปอนบอกว่าไทยมาปีนี้ล่ะครับ แต่ช้าหน่อยนะคะ คุณไอซี่บอกราคาพอไหว yes วานด้าวิชั่นเนี่ยเขาจะฉายเป็น week week นะคะ เขาบอกว่ามีอยู่ 9 ตอน แต่ว่าฉาย 8 สัปดาห์นะคะ สัปดาห์แรกเนี่ยเราจะได้ดู 2 ตอน แล้วต่อมามันก็จะมีเพิ่มทีละตอน ทีละตอน ทีละตอนนะคะ คืออย่างน้อยคิดว่าวานด้านี่ยังไงมันไม่น่าจะทันแล้วแหละ เพราะ จะฉายอยู่สัปดาห์หน้าอยู่แล้วนะคะ ศุกร์หน้า แต่ว่าอย่างน้อยฟ a ลคอนเนี่ยเขาจะฉาย 19 มีนา อันนี้พี่อมคิดว่าเราน่าจะทันนะคะ มีคนบอกวันด้าพลังกระเทยมากชอบนะคะ วันด้า ภาพนี้เป็นอารมณ์ที่พี่ออมรู้ว่า ดิสนีย์พลัส ไทยยังไม่มานะคะ <laughs> แล้วจริงๆในเมื่อวันศุกร์ที่แล้วมั้งหรือไม่กี่วันก่อนเนี่ยเขาก็มีซีรีส์ใหม่ออกมาชื่อว่า Legends นะคะ คืออันเนี้ยเป็นซีรีส์ไม่มีอะไรเลยดูเหมือนดู YouTube เอาเพราะว่าเขาก็จะมีแบบมันเน้นแต่ละตัวละครไม่กี่วันที่ผ่านมาเขาก็ปล่อยมา2 episode นะจะสังเกตว่า episode หนึ่งมันกี่นาทีอะประมาณ 8 minutes and 7 นะ8นาที7นาทีนะคะคือเขามาบิวว่าในหนังที่เราเคยดูมาเนี่ยวานด้ามีอะไรบ้างอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะมีการย้อนเล่าเรื่องราวเล็กน้อยก็เป็นการแบบบิวอารมณ์นะคะก็ดูไปทีนี้เรามาดูรีวิวกันไหมว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาว่ายังไงกันบ้างนะคะคือตอนแรกจริงๆที่เราจะได้ดูกันอ่ะมันจะมี2ตอนใช่ไหมแต่ว่าเขาส่งไปให้พวกรีวิวต่างๆดูนะคะมีอยู่3ตอนมีเขาบอกมี2อย่างที่จะพูดคือ1เชิดชูบูชาซิทคอมต่างๆแล้วก็อย่างที่2คือ MCU กลับมาแล้วนะคะ ไม่ได้ให้รายละเอียดเลยเอาคนนี้ดีกว่าคุณเมอร์ฟี่ยูนิเวิร์สนะคะเขาก็บอกว่า วานด้าวิชั่น เป็นวิธีที่ perfect มากที่จะนำเสนอซีรีส์ของตัวเองในทีวีประมาณนี้นะคะแล้วเขาบอกว่าถ้าอันนี้มันเป็นทิศทางที่ Marvel จะเดินต่อไปเนี่ย พวกเราแฟนๆน่าจะ happy มากๆส่วนคุณเอริกเดวิสนะคะบอกว่าดูไปแล้ว3ตอนบันเทิงมากนะคะแล้วก็ไม่เหมือนอะไรที่ Marvel Studio เคยทำมาก่อนเลยมันเป็นแบบเบาๆนะคะตลกยึดมั่นกับซิทคอมยุคโบราณมากๆนะคะแต่ว่าเขาก็มีการ sprinkle โปรยๆเรื่องลึกลับแล้วก็ปริศนาต่างๆที่ทำให้เราคอย คาดเดากันไปตลอดนะคะคุณ BD นี่แบรนดอนเดวิสนะเขาบอกว่าไม่เคยเหมือนอะไรที่เราเคยดูมาใน MCU นะคะสนุกสนานที่จะดูมากแต่มีแต่คนเน้นนะว่ามันมักจะไปเน้นในแง่มุมของซิทคอมนะคะพี่อมคิดว่าตั้งความหวังไว้ก่อนว่ามันจะไม่ได้ใช้พลังฟู่ฟ้ามากมันต้องค่อยๆบิวด้วยมั้งคือแบบเน้นฮาๆก่อนตอนแรกอยู่ดีๆวานด้ามาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายมันน่าจะค่อยๆเปิดเผย แล้วก็หวังว่าช่วงท้ายซีรีส์เนี่ยมันจะแบบมาแบบระเบิดระเบ้อเลยนะคะไอ้น้องแมวคุณเมกานะคะบอกว่าน่าจะเป็นกึ่งๆซิทคอมกับความเป็นจริงในหนังนะคะสิ่งที่พี่ออมอยากเห็นน่ะคือพลังนะคะคือพลังของวานด้าว่าพลังของวานด้าจะเป็นยังไงนะคะมีคนถามว่าจะมีภาคไทยไหมฮะอันนี้ก็น่าคิดนะคะคือของ Mandalorian เองอะของ Star Wars อันนั้นเนี่ยพี่ออมเห็นว่ามันมีภาษาเอเชียที่มีคือภาษาญี่ปุ่นนะคะคือถ้าเขามีภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็แสดงว่าเขาอาจจะทำท้องถิ่นได้นะแต่ไม่รู้ว่าตลาดของไทยนะคะจะใหญ่พอหรือเปล่าที่เขาให้ทำภาคไทย ถ้าไม่มีภาคไทยเนี่ยทางบ้านรับกันได้หรือเปล่านะคะไม่รู้ว่าเขาจะรอดูแบบเรตติ้งก่อนหรือเปล่าว่า คนดูเยอะไหม คนดาวน์โหลดเยอะไหม มีคนบอกอยากได้ทีมพากย์ไทยชุด MCU ถ้าอยากได้ตลาดคนไทยต้องมีพากย์ครับ สังเกตคนไทยส่วนใหญ่ไม่อ่านซับนะคะ ใช่ หลายคนไม่ค่อยชอบอ่านนะ อย่าง Netflix เองอย่างเงี้ย พี่ออมว่าเขาก็พากย์ไทยเยอะนะ ถ้าตัว Disney Plus เองอยากจะมาแข่งขันให้ได้เนี่ยเขาก็ควรจะต้องทำให้มันอย่างน้อยใกล้เคียงกับ Netflix นะคะ รู้สึก Stranger Things Netflix ก็จะมีพากย์ไทยด้วยใช่ไหม แล้วก็พวก The Crown แต่ไม่มีทุกอันหรอก แต่ก็มีแบบอะไรที่มันเป็นซีรีส์ที่ใหญ่ๆ เด่นๆนะคะ ผมชอบอ่านซับนะ บางคำที่ไม่คุ้นเคยเลยแปลไม่ได้นะคะ พี่อมชอบฟังเสียงดารามากกว่า ยิ่งถ้าคนไหนเราแบบเราเป็นติ่งเขาเนี่ย เราก็ยิ่งอยากจะฟังเสียงเขาไปกันใหญ่นะคะ เสียว่าจะมาคนดูดมาปล่อย ดูดแน่นอน ดูดแน่นอน คือลองนึกถึงมู่หลาน ลองนึกถึง Wonder Woman ดิ แป๊บเดียวอะมาแบบคมชัดกิ้ง เสียงโอเคอะไรแบบเนี้ย คือถ้าเราจะลดการโหลดเถื่อนให้ได้ เราก็ต้องหาช่องทางให้เขาซื้อได้ง่ายขึ้น แล้วก็ราคาแบบสมเหตุสมผลนะคะ คือถ้าราคาสมเหตุสมผลพี่ว่าคนไทยจ่ายนะกำลังซื้อของชนชั้นกลางบ้านเราพี่ว่าเยอะอยู่นะคะ มีคนบอกจริงค่ะ เสียงสกาโจ <laughs> กระตุกนิดนึงครับ thank you นะคะ เสียงสกาโจต้องไอ้นี่นะ Jungle Book อย่างเงี้ย คิดดูดิ พากย์เป็นงู งูยังเซ็กซี่อ่ะ พากย์เป็นซีรีอะไรอย่างเงี้ย ซีรีใช่ไหม เธอยังเซ็กซี่ได้นะคะ พี่ออมยืนเหรอครับ ยืนนะคะ ทำไมต้องยืนคะ เพราะว่าอ้วนมากนะคะ <laughs> ปวดเข่านะคะ คือนั่งมากไง ก็เลยต้องยืนมากขึ้นนะคะ No More Mutant ต้องมาแล้วนะคะ You took everything from me เออ แต่ไม่รู้ว่าสำเนียงของโอเซนเขาจะเปลี่ยนสำเนียงป่ะ เหมือนดูในตัวอย่างแล้วมันมีสำเนียงเขาอเมริกันนะซึ่งปกตินางจะในหนังอ่ะ มันจะมีความโซโคเวียเล็กน้อยใช่ไหมอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ Disney Plus จะมาเดือนนี้ไหมครับนะคะ No I think next month นะคะ น่าจะเดือนหน้านะคะ มู่หลานมีใน Disney Plus ไหมครับนะคะ มู่หลานมีนะคะ Disney Plus มีเรื่องไหนที่ซับไทยบ้างไหมครับนะคะ ยังไม่เห็นเลยยังไม่เห็นซับไหนซับไทยเลยนะคะ อันนี้ไงที่มันมีโปรโมทมาก็มี Legend นะคะ อันนี้คือหน้าหลักเลยนะ มี Legend Soul นะคะ หาวานด้าก่อน นี่วานด้าของพี่ออมนะคะ อยู่นี่เอง แล้วพี่ออมชอบดู HBO Max ด้วย คือ HBO Max เนี่ยต้องยกให้เรื่องหนัง ส่วน Amazon นะคะ Amazon พี่ออมชอบพวกเลคเชอร์แล้วก็สารคดีต่างๆ HBO ก็มีอะไรให้ดูเยอะแยะนะคะ พี่ออมดูให้หน่อยได้ไหมวันด้ามีซับไทยไหม ไม่มีมั้ง ตอนนี้มันยังไม่มีอ่ะเขายังไม่ทำนะคะ Mandalorian อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่มีของไทยก็ยังไม่ขึ้นมานะคะ ยังหรอก เพราะมันยังไม่เปิดไทยเป็นทางการไงเขาอาจจะรอแบบเปิดไทยเป็นทางการก่อน ถึงจะทำซับไทยก็ได้นะ เสียเงินไหมคะเท่าไหร่นะคะ รายเดือนของ ดิสนีย์พลัส มัน เดือนละประมาณ 6 เหรียญนะคะ ถ้าสมัครตอนนี้มั้งรู้สึกมันจะขึ้น มันเตรียมขึ้นช่วงมีนานะคะ คือถ้าตอนนี้เราไม่มีแต่เราอยากจ่ายใช่ไหม เราต้องพร้อมที่จะจ่าย 6 เหรียญต่อเดือนนะคะ ทำได้โดยการไปซื้อ gift card มาออนไลน์ ต้องซื้อออนไลน์นะ ที่เขาขาย gift card ของฝรั่งนะ ไม่ใช่ gift card ไทยนะคะ ต้องเป็น gift card ที่เป็น US ดอลลาร์นะ แล้วก็ไปซื้อมานะคะ แล้วก็จ่ายเงิน VPN นะคะ VPN ก็เดือนละ100กว่าบาทนะคะ Netflix ก็จะขึ้นราคาเห็นค่ะแว่วๆนะคะ ใครจนก็เว้นเถื่อนนะคะ จริงๆพี่อมก็ไม่แนะนำให้ดูเถื่อนนะ แต่ลองมาคิดดูนะ ถ้าสมมติเราชอบ Marvel มากๆ เราชอบดิสนีย์ Marvel มากๆ เราอยากรู้เรื่อง เราไม่มีที่ที่จะจ่ายตังค์ให้เขา เราไม่มีที่ที่จะดู แต่ว่าถ้าสมมติเราไปอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันต้องมี spoil หลุดมาแน่ๆ คือถ้าสมมติเราไม่อยากรู้อะไรเกี่ยวกับวานด้าเลยอย่างเงี้ย เราต้องไม่เข้าอินเทอร์เน็ตเดือนนึงเลยเหรอ มันไม่ควรจะมาแบบวุ่นวายอะไรกับชีวิตเราขนาดนั้นนะคะ สมัครเมลทางอเมริกาทำยังไงครับ ก็สมัครอีเมลใหม่ได้เลยของ Google อ่ะ แต่ว่าเปลี่ยน VPN ของเราให้เป็นอเมริกาแล้วเราก็สร้าง account ใหม่นะคะ ทีนี้เรามาพูดถึงพี่อมจะพูดถึงเรื่อง BONUS ใช่ไหม พูดถึงเรื่องหนังบ้างนะคะ พูดถึง Godzilla ไหม Godzilla เนี่ยเรายังไม่ได้เห็นตัวอย่างเลยนะคะ ตอนแรกอ่ะเขาบอกว่าจะมาลง HBO Max คือ Legendary เขาเคยจะขายให้ Netflix แล้ว แต่ทีนี้ HBO Max บอกไม่ให้ขาย แต่จะเอามาลงของตัวเองนะคะ นายทุนเขาก็เลยแบบเคือง Legendary ที่เป็นคนลงทุนหนังเขาก็เลยเคือง ตอนนี้ก็คงจะไปตกลงกันนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า จะฉายเหมือนกับ Wonder Woman ที่ฉายทั้งโรงหนัง แล้วก็ฉายทั้ง HBO Max นะคะ ตัวอย่างน่าจะได้มาสักทีนะ อันนี้เรารออยู่นานมากเลยนะ เรื่องคองกับ Godzilla นะคะ แต่พี่อมว่า soon แหละ soon อาจจะปลายเดือนนี้หรือว่าเดือนหน้าน่าจะมีอะไรแบบแย้มๆออกมานะคะ Disney Plus คนไปดูเถื่อนกันเยอะถ้า Disney Plus ยังไม่มานะคะ พี่อมได้เห็น Wonder 1854 หรือยังนะคะ เห็นแล้วนะคะป่าแสเขาลงภาพไว้แล้วภาพเขาคัดชัดกิ้งเลยอะภาพเขา 4K นะคะ อันนี้พี่อมแคปมาจากหน้าจอพี่อม ภาพเขา 4K คือมาทำเป็นแบบ wallpaper ได้เลย จริงๆ น่าจะเป็น 5K นะ มันจะได้กิ้งตานะคะ พี่ออมชอบดูอะไรที่มัน ชัดๆนะคะ เห็นแล้วแหละ ดูโหดดี อันนี้เป็นของ Wonder เป็นแบบ Elseworld นะคะ โลกอื่น ซึ่งอันนี้เป็นสงครามไครเมีย ตัว Wonder Woman เนี่ย ไล่ล่า Ares มา Ares เองเนี่ย หนีมาบนโลกใช่ไหมล่ะ Wonder Woman ก็ไล่เข่นฆ่านะคะ Wonder ภาค 3กำลังจะทำใช่ไหมคะ เห็นข่าวนะคะ เขาคงทำนะคะ ยังไงก็คงจะทำอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเขาประกาศให้รู้ว่า DC ไม่ทิ้ง Wonder Woman ยังไงเราก็คงจะได้ดูต่อนะคะ แต่ผู้กำกับเองเนี่ยเขาจะไปกำกับ Star Wars ด้วยนะคะ ยังจะมี Avenger ไหมคะ คือตอนนี้หนังมันจะเป็นแบบหนังทีมกันมากขึ้นนะคะ อาจจะไม่ได้ใช้ชื่อ Avenger เพราะว่าอย่างหนัง Thor Love and Thunder เองเนี่ย ซึ่งมีการถ่ายทำแล้วที่ออสเตรเลียใช่ไหมเราจะเห็นว่าทีม Guardian ไปถ่ายทำด้วยนะคะ เราเห็น Mantis เราเห็นเดฟนะคะ Drax อะแล้วก็ Karen Gillan ชื่อนี้ป่ะ <laughs> เนบูล่านะคะ แล้วมีใครอีกเยอะแยะเลยคริสแพรตนะคะเขาเตรียมถ่ายทำแล้วนะคะ ผมว่าคนอเมริกาที่เป็นคนพื้นที่ดูซีรีส์ในอดีตเก่าๆประจำน่าจะฟินอารมณ์ nostalgic นะคะ น่าจะเป็นลักษณะนั้น แต่พี่ออมกังวลเหมือนกันว่า คนเอเชียที่ไม่คุ้นเคยกับซีรีส์เหล่านั้นน่ะอาจจะไม่อินหรือเปล่า คือถ้าไม่ได้โตมาแล้วดูนะคะ คืออย่างรุ่นอย่างพี่ออมโตมาพี่ออมดูซีรีส์ฝรั่งวะก็ดูบ้างนะ Married with Children อย่างเงี้ย Nanny นะคะ แต่ว่าไม่ได้เยอะอะคืออันนี้มันแบบมันเริ่มตั้งแต่ยุค 60 เลยอะซึ่งพี่ออมกลัวว่าคนจะแบบ ดูแล้วไม่อินเห็นแอคชั่นน้อยแล้วจะบ่นนะคะ หวังว่าจะไม่เป็นแบบนั้นนะคะ Young Avenger ที่เป็นทีมย่อยของ Avenger อะค่ะ Young Avenger เดี๋ยวก็มานะ เพราะว่าในเรื่องนี้เองเนี่ย วานด้านะคะเขาแต่งงานใช่ไหมแล้วก็มีลูกมีเต้าในซีรีส์เรื่องนี้เองเนี่ย มันก็จะตัดไปเรื่อยๆ ตัดไปตามแต่ละ ใช้คำว่าอะไรวะ ทศวรรษป่ะ ทุก10 ปีอ่ะ มันจะเป็นยุคใช่ไหม60 70 80 เพราะฉะนั้นลูกเขาเนี่ย ลูกเขาน่าจะมีในยุค 90 90 ตัดมาเป็นวัยรุ่นพอดีนะคะ จะได้เอามาขายได้นะคะ เขาอาจจะเก็บไว้มั้ง เพราะตอนนี้มี cast แบบอ้อๆมาแล้วนะคะ มีฮอกอายน้องเฮลี่ของพี่ออมก็จะเล่นเป็นฮอกอาย เฮลี่ที่เล่นในบัมเบิลบีนะคะวานด้าจะโยงไป Avenger phase ใหม่ในอนาคตใช่ไหมครับ คือน้องวานด้าเองเนี่ยก็จะเป็นแบบเหมือนหอแต๋วแตกนะคะ แต่ไม่แหกที่มินะคะเขาจะแหกจักรวาลแทน เขาก็จะแหก fabric ของจักรวาล มันก็จะมี multiverse นะคะ ซึ่งเรื่องราวของเธอก็จะโยงไปในสไปเดอร์แมนใช่ไหม เพราะว่าสไปเดอร์แมนจะโผล่มาประมาณ 300 กว่าคนนะคะ <laughs> รู้สึกว่าจะมีตัวมาหลายเวอร์ชันมากสไปเดอร์แมนเนี่ยจะเป็นช่วงท้ายปีนี้นะคะ แล้วก็ลามปามไปถึงปีหน้าเลยที่เราจะได้ดู Doctor Strange Multiverse of Madness นะคะ อันนี้เองซีรีส์นี้เองเนี่ยพี่ออมว่าเขาอาจจะมีแบบแจมๆมาในช่วงท้ายหรือ end credit หมายถึงหมอแปลกอะนะ หวังว่านะคะ หวังว่าจะโผล่มานะคะวันด้าจำเปิด with X-Men นะคะ เออ เปิด verse X-Men ใช่ไหม เธออาจจะไม่ใช่ No More Mutant นะคะ จะเป็นแบบ Rise Up หรือไม่ก็ต้องแบบจักรวาลอื่นที่เขา มี X-Men อยู่แล้วอะดีไม่ดีอาจจะมีไอ้นี่ก็ได้นะ เพราะเขาลือกันใช่ไหมว่า เห็นพีเตอร์เอวานที่เล่น Quicksilver ของ Fox อะมาโผล่ในกองถ่ายด้วย แต่คือโผล่ในกองถ่ายเนี่ย เราไม่รู้ว่า เขามาเยี่ยมใครเป็นเพื่อนกันมาหากันเฉยๆ หรือออกมาถ่ายทำอะไรนะคะ หรือเป็นไปได้ไหมว่านางจะไปส่องมิติตามหาน้องชาย แต่แบบผิดจักรวาลได้เวอร์ชั่นของ Fox มานี่ก็ฮาดีนะ ไม่รู้นะคะนี่มโนไปไกลนะคะ Monster Hunt เป็นยังไงครับรายได้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ เหี่ยวเฉาไปตามสไตล์นะคะ อย่างของ รายได้หนังสัปดาห์เนี้ยที่พี่ออมเห็นเห็นแวบๆนะ เหมือนกับไม่มีเรื่องไหนได้เกินล้านเลยมั้งเป็นพี่ออมก็ไม่ออก พี่ออมไม่ออกจากบ้านตอนที่มันเริ่มกลับมาระบาด ใหม่ ยิ่งอ้วนๆอยู่ใช่ไหมเกิดติดไปนี่ เดี๋ยวดูมาเวลไม่ครบ <laughs> กลายเป็นงั้นไปอีกนะคะ เราจะดูได้ทางไหนอ่ะยังไม่มีเลยครับ รอไปก่อนค่ะ เดี๋ยวรอเดือนหน้า ปลายเดือนหน้าน่าจะได้จ่ายตังค์กันนะคะ เดี๋ยวพี่ออมดูเผื่อ <laughs> พี่ออมที่มาของพลังหมอแปลกกับวานด้าก็คือมาจากการกระตุ้นภายในของตัวเองป้าวานด้าโดนกระตุ้นหมอแปลกก็ฝึกเอา หมอแปลกก็ดึง อย่างนึกถึง Ancient One ใช่ไหมที่เขาบอกว่าเขาดึงพลัง magic จาก dimension อื่นๆด้วยนะคะ มีคนบอกว่า DC เงียบๆนะคะ ช่วงนี้มีอะไรหรือเปล่า Flash ก็จะทำ Multiverse ปีหน้าเนี่ย ปี 2020 ปลายปี 2021 กับปี 2022 จะเป็นปีของ Multiverse นะคะ เพราะว่าของ Marvel ก็จะมี Spider-Man ใช่ไหม แล้วก็หมอแปลก ส่วน DC เนี่ย ก็จะมี Flashpoint นะคะ ซึ่ง Flashpoint เนี่ย กว่า Flashpoint จะฉาย เราเห็น Multiverse มาแล้วใน Wanda เห็นแล้วใน Spider-Man เห็นแล้วในหมอแปลกก็จะช้ำไปแล้ว DC นี่โดนตัดหน้าหมดเลยนะ น่าสงสารนะคะ คุณไอซี่ซีรีส์แอมเบอร์ดราม่ารัวๆ yes แอมเบอร์ก็เล่นซีรีส์อยู่นะคะ ชื่อ The Stand ฉายช่อง CBS All Access ก็ดูอยู่อะเป็นได้เป็นตัวร้าย คิดว่าถ้านางจะยังอยู่เนี่ย ให้เน้นสายร้ายไปเลยนะคะ คนจะได้ด่าได้เต็มปากเต็มคำ ตอนนี้เธอก็เล่นเป็นแบบ evil มากอะในซีรีส์เรื่องใหม่นะคะ ที่พี่ออมดูอยู่ คุณมีมีบอก DC ผมลุ้น Suicide ครับ same ค่ะ อยากดูมากอยากดูเจมส์กันนะคะ ชอบฝีมือเขาโอเค งั้นไปจริงๆละ เพราะว่าแมวมันสนุกกันมากนะคะ นี่คือน้องนับดาวนะคะ นับดาว say bye say bye เร็ว bye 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 นะคะทุกคน โชคดีนะคะทุกคน